ชื name currently studying so ่อสุภาชาติประดับไอแอมเคลลินลิสตัดดิ่งแอดพิพูนส่งคำราชภัฏยูนิเวอร์ซิตี้เฟสคันทีออฟโซเชียลไซเอนต์แอนด์โลเคเดเวลลอปเมนต์เมเจอร์ริงอินโพลิซิเคิลไซเอนต์ทุกวันนี้ผมอยากจะแนะนำทุกคนให้รู้จักสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ผ้าใบ Instead of plastic bag, plastic bag take along time to decompose and create pollution that harm our planet and wildlife. But a simple action like carrying a fabric bag can reduce plastic waste and make a big difference. One fabric bag แคนลีเฟตฮันเด็ดออพลาสติกแบ็กเอเวเรียเลดเวิร์กทูเก็ตเจอร์ทูคีบเอาเวอร์คีนกรีนแอนด์ซัตเทนเนเบิลฟอร์ฟิวเจอร์เจเนเรชันเลสออูดแฟร์บิ๊กแบ็กมอร์โอฟิน